การเลือกคู่ชีวิตการเลือกคู่ครองเนี่ยจำเป็นที่จะต้องใช้สมองและหัวใจไปพร้อมๆกัน แล้วการที่เราจะเลือกคนดีๆแบบนี้มาเป็นคู่ครองของเรานั้นเราควรคำนึงถึงเรื่องอะไรบ้างคลิปนี้มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะคลิปนี้นะคะเรามาคุยกันถึงเรื่องการที่เราจะเลือกใครสักคนเข้ามาในชีวิตของเรานะคะเราใช้หลักเกณฑ์อะไรบ้างในการเลือกคู่ครองของเราและหนึ่งในนั้นนะคะที่เราจะพูดไม่ได้เลยก็คือการที่เราจะต้องพิจารณาก่อนเลยนะคะซึ่งตอนนี้มันอาจจะมาเป็นอันดับต้นๆเลยก็ได้นะคะในการที่คุณจำเป็นที่จะต้องเลือกนั่นก็คือการที่คุณจะต้องดูค่ะว่าเขาคนนั้นสามารถที่จะเลี้ยงดูคุณได้หรือเปล่าบางคนอาจจะมีความคิดว่ามันไม่ได้จำเป็นอะไรมากมายสำหรับคนที่ต้องการคู่ชีวิตดีๆเข้ามาเราปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่าเราจะต้องดูความสามารถในการเลี้ยงดูครอบครัวเป็นเรื่องสำคัญมากในการที่เราจะเลือกคู่ครองคนคนนั้นเขาจะต้องสามารถเป็นผู้นำเราได้สามารถพาชีวิตเราให้รอดได้รวมถึงปัจจัยพื้นฐานที่สำคัญเลยนั่นก็คือที่อยู่อาศัยนะคะถ้าคุณจะหาใครสักคนหนึ่งแล้วเขายังไม่มีที่อยู่อาศัยเป็นหลักแหล่งไม่จำเป็นต้องรวยแต่เขาจะต้องมีบ้านเป็นหลักเป็นฐานสามารถที่จะเลี้ยงดูคุณได้มีงานทำที่มั่นคงซึ่งตรงนี้นะคะสำคัญมากสำหรับคนที่จะย้ายไปอยู่ต่างแดนนะคะผู้ชายสักคนหนึ่งที่จะการันตีคุณไปได้นั่นเขาจะต้องมีงานมีเงินเดือนนะคะเป็นหลักเป็นแหล่งนะคะอันนี้คือพื้นฐานค่ะไม่จำเป็นต้องรวยแต่ต้องเป็นผู้นำเราได้มีพื้นฐานที่ดีนะคะตรงนี้ค่ะคุณจำเป็นที่จะต้องดูเลยนะคะอย่าเอาแค่ความชอบเอ๊ะคนนี้หน้าตาดีแค่นั้นก็เลือกเขามาเป็นสามีของเราเราจะต้องดูด้วยค่ะว่า เขาเป็นผู้นำเราได้หรือเปล่าพาเรารอดหรือเปล่านั่นเองค่ะข้อที่2นะคะการที่คุณจะเลือกคู่ชีวิตคุณจะต้องพิจารณาว่าคุณรักชอบเขาหรือเปล่าคุณถูกใจเขาหรือเปล่านะคะซึ่งหลายๆคนเนี่ยบางคนไม่ได้เอาข้อนี้เข้ามาเป็นหลักเกณฑ์ค่ะขอให้แค่เขาเลี้ยงดูเราได้แค่นี้คุณก็เอาแล้วนะคะอาจจะไม่ได้ถูกใจมากมายคุณก็เลือกเขาแล้วเอาความรักเนี่ยมันเป็นสิ่งที่หล่อเลี้ยงใจโดยเฉพาะช่วงเวลาที่คุณทุกข์ยากลำบากดังนั้นคนที่เริ่มต้นจากการที่เราไม่ได้รักกันจะเสียเปรียบหรือขาดทุนไม่น้อยเลยนะคะเพราะอย่างน้อยคนที่เริ่มจากการรักกันเขายังได้มีช่วงเวลาช่วงชีวิตที่มีความหวานชื่นกันในช่วงเวลาหนึ่งแม้ภายหลังอาจจะไม่สามารถรักกันได้ตลอดไปก็ตามเพราะถ้าคุณไม่มีพื้นฐานดังด้านความรักความถูกใจตรงนี้นะคะเวลาอยู่ด้วยกันเนี่ยคุณก็จะรู้สึกหงุดหงิดกับเขาได้ง่ายนะคะเขาอาจจะดีกับคุณเขาอาจจะ เมตตาคุณแต่ว่าไอ้สิ่งที่คุณไม่ถูกใจตั้งแต่ต้นนี่แหละค่ะมันจะทำให้คุณมองอะไรก็ไม่สวยงามไปซะหมดเลยดังนั้นเรื่องความรักตรงนี้นะคะ ต้องมีด้วยอย่าคิดว่าไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยรักนะคะบางครั้งมันอาจจะไม่ถึงวันนั้นก็ได้ข้อที่3นะคะคุณจะต้องพิจารณาเรื่องลักษณะนิสัยของเขาผู้ที่คบกันเวลาสั้นๆแล้วตัดสินใจแต่งงานกันโดยไม่มีเวลาทำความรู้จักอีกคนให้ดีๆซะก่อนนะมักจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่นำไปสู่ความทุกข์ยากต่างๆในชีวิตคู่ได้มากเลยหรือหลายคนทราบดีตั้งแต่ก่อนแต่งงานแล้วว่าคู่ของเรามีนิสัยอะไรไม่ดีอยู่ แต่เนื่องจากเราเนี่ยถูกใจเรื่องอื่นๆของเขาเขาอาจจะหล่อเขาอาจจะรวยนะคะแต่เขาเจ้าชู้นะเราก็มองข้ามหลายคนนะคะผู้ชายให้คำสัญญาเป็นมั่นเป็นเหมาะว่าจะไม่เป็นอย่างนั้นหลังแต่งงานจะเลิกพฤติกรรมแบบนั้นจะเลิกนิสัยไม่ดีหลังแต่งงานแน่นอนเลยเรื่องนี้เราต้องเข้าใจนะคะว่าการแต่งงานไม่สามารถเปลี่ยนนิสัยของใครได้ทั้งนั้นนอกจากตัวเขาเองที่ตั้งใจจะเปลี่ยนเองเพราะมองว่านิสัยเนี่ยมันเกิดจากปัญหาของตัวเองดังนั้นเราจึงไม่ควรคาดหวังว่าเขาจะรักษาสัญญาได้เขาจะเปลี่ยนได้ส่วนใหญ่แล้วจะผิดหวังเนื่องจากน้อยคนนักที่จะเปลี่ยนตัวเองเพื่อคนอื่นแม้จะเป็นคนที่เขารักในตอนแรกก็ตามเมื่อคุณไปเคี่ยวเข็นเขามากๆให้เขาทำนู่นทำนี่โดยที่เขาไม่เต็มใจนานวันไปเขาก็จะเปลี่ยนจากรักกลายเป็นรำคาญกลายเป็นความโกรธกลายเป็นความชิงชังได้ในที่สุดทางที่ดีนะคะคุณควรที่จะคบหาดูใจกันให้นานพออย่าลืมนะคะว่าเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ทุกอย่างค่ะความสม่ำเสมอเขามีให้เราหรือเปล่าตรงนี้ค่ะคุณจะต้องดูนะคะข้อที่4นะคะการที่เราจะเลือกคู่ชีวิตคุณจะต้องดูด้วยว่าญาติพี่น้องเขาเป็นอย่างไรญาติพี่น้องในที่นี้รวมไปถึงลูกติดของเขาด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่หรือว่าคนรอบๆตัวเขาซึ่งญาติของแฟนของเราเนี่ยมีความสำคัญมากๆเลยเพราะอาจจะเป็นสาเหตุของการทำลายความสุขของเราก็ได้มากเช่นกันเลยส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่ค่อยได้สนใจประเด็นนี้โดยคิดว่าการแต่งงานเนี่ยเป็นเรื่องแค่คนสองคน ซึ่งเป็นความเข้าใจผิดเพราะหลายคู่ชีวิตพังเพราะญาติก็เยอะนะคะดังนั้นเราควรที่จะมีเวลาทำความรู้จักและเข้าใจนิสัย ญาติของเราด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นพี่น้องของเขานะคะหรือจะเป็นพ่อแม่ของเขานะคะเขารักชอบเราหรือเปล่าหรือว่าลูกๆของเขาหลายคนหลายคู่มีปัญหากับลูกนะคะลูกไม่ชอบลูกเขาไม่ชอบเราก็จะทำให้เกิดปัญหาได้ในระหว่างคุณและเขานะคะเกิดความรู้สึกขุ่นมัวกันได้เช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นค่ะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะคะในข้อสุดท้ายนี้นะคะสิ่งที่สำคัญมากที่สุดเหนือสิ่งอื่นใดเลยก็คือทั้งคุณและเขาจะต้องมีความรักให้กันและกันนะคะความรักของคุณและเขาจะต้องเสมอกันศีลเสมอกันนะคะเราจะไม่ได้ให้เขาอยู่ฝ่ายเดียวรักและคลั่งไคล้เขาอยู่ฝ่ายเดียวเป็นฝ่ายต้องการเขาอยู่ฝ่ายเดียวแบบนี้นะคะความรักของคุณก็จะเหนื่อยคุณจะเป็นฝ่ายที่ยอมเขาตลอดเวลาสิ่งสำคัญคือแฟนของคุณนั้นเขาจะต้องรักและมีความต้องการในตัวคุณเท่าๆกับที่คุณต้องการเขาเช่นกันเพราะพอคนสองคนมีความต้องการเท่าๆกันแล้วเราจะเกิดการพูดคุยกันเราจะเกิดการปรึกษาหารือกันสิ่งสำคัญตรงนี้เลยนะคะการที่เราจะเลือกคู่ครองที่จะสามารถไปต่อกันได้แบบยืดยาวยาวนานนะเราจำเป็นที่จะต้องมีพื้นฐานตรงนี้ลองไปลิสต์ดูนะคะว่าคนที่คุณคุยอยู่ตอนนี้มีตามแบบนี้หรือเปล่านะคะและถ้ายังไม่มีอะไรที่เราจะต้องศึกษา ดูเขาต่อไปอีกนะคะเพื่อที่เราจะได้มั่นใจว่าคู่ครองคนนี้คือคนที่เราจะไปฝากชีวิตไว้กับเขาแล้วนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะพี่ทอเชื่อว่าคลิปนี้จะสามารถช่วยเหลือคุณได้ไม่มากก็น้อยนะคะก่อนจากกันในวันนี้นะคะขอบคุณนะคะสำหรับผู้สนับสนุนเซรั่มเมดิเลนนะคะทุกๆคนนะคะที่ไว้วางใจให้เมดิเลนเข้ามาช่วยดูแลผิวหน้าของคุณนะคะมั่นใจได้ว่าผิวของคุณจะนุ่มชุ่มชื่นและดูอ่อนวัยแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณและลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะอ้อยนะคะ อายุเพิ่มขึ้นนะคะ ก็มีริ้วรอยเป็นเรื่องธรรมดานะคะ แต่ว่าเราจะทำยังไงให้ตัวเองพอใจกับสภาพที่เป็นอยู่นะ บางคนนะคะกินบ้างทาบ้างฉีดบ้าง เอาที่สบายใจตามงบตามกำลังเลยนะคะ แต่ว่า 5 สิ่งที่ทำให้สาวๆหน้าพังหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะคะ ก็คือแสงแดดฝุ่นละอองพักผ่อนไม่เพียงพอล้างเครื่องสำอางไม่สะอาดแล้วก็ฮอร์โมนนั่นเองนะคะปัญหาเหล่านี้จัดการได้ง่ายมากๆด้วยเจ้าตัวนี้เลยนะคะเมดิเลนนั่นเองนะคะที่สวยง่ายแบบไม่ต้องจ่ายแพงเพียงข้ามคืนเท่านั้นนะคะ ด้วยนวัตกรรมใหม่ที่ช่วยในเรื่องของการลดเลือนริ้วรอยมีการค้นคว้าวิจัยจนได้เซรั่มสูตรเข้มข้นด้วยสารสกัดที่นำเข้าจากฝรั่งเศสเลยนะคะ ใครที่ชอบแต่งหน้านะจะบอกว่าหน้าร้อนไม่เหนียวเหนอะหนะแต่งหน้าง่ายไม่เป็นคราบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อเซรั่มกันเลยนะคะขวดเซรั่มของเขาก็จะเป็นสีขาวแบบนี้นะคะ ดู เรียบหรูดูดีมากๆเลยนะคะเนื้อเซรั่มของเขาก็จะเป็นเนื้อเซรั่มสีขาวๆแบบนี้นะคะนี่เลยนะคะ นุ่มมากๆเนียนเบาแล้วก็กลิ่นหอมละมุนนะคะซึมง่ายไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะให้ความรู้สึกได้เลยนะคะว่าชุ่มชื่นตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยนะคะช่วยปรับผิวของเราให้ดูกระจ่างใสขึ้นเรียบเนียนขึ้นลดเลือนริ้วรอยแล้วก็ยังช่วยกระชับผิวของเราด้วยทาเป็นประจำเพียง14วันเท่านั้นนะคะคุณก็จะสัมผัสเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงคือผิวดีขึ้นนะคะยิ่งเรานะคะอายุ30กว่าแล้วนะคะเราต้องดูแลผิวตัวเองเป็นพิเศษนะคะแล้วอย่างเมดิเลนตัวนี้นะคะจะบอกว่าขวดเดียวนะคะดูแลครอบคลุมทุกปัญหาผิวเลยอยากมีผิวที่สุขภาพดีแบบนี้เรียบเนียนแบบนี้ไม่มีริ้วรอยแบบนี้กระจ่างใสแบบนี้ต้องให้เมดิเลนดูแลผิวของคุณเท่านั้นนะคะสำหรับวันนี้นะคะบ๊ายบายค่ะ